สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสาระดีมีคุณภาพจากโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะ ดิฉันนางสาวหฤทัยแสงทองเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะข้อเข่าของคนเราเนี่ยค่ะทำงานหนักมากนะคะ ทั้งในเรื่องของการรับน้ำหนักและก็การเคลื่อนไหวในร่างกายของเราอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะอาจจะส่งผลให้เกิดความเสื่อมหรือว่าเกิดความเจ็บปวดตามมานะคะและในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางรายการของเราค่ะมีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดเข่ามาเป็นระยะเวลานานนะคะ เพราะว่าในวันนี้นะคะเราจะมานั่งพูดคุยกันถึงเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมกันค่ะ และในวันนี้นะคะทางรายการของเราค่ะ ก็ได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีนายแพทย์ธนาธุระเจนนะคะ ท่านเป็นแพทย์พิเศษประจำโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนของเราค่ะ และคุณหมอนะคะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะทางด้านกระดูกและข้อ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณหมอท่านจะมาให้ความรู้ค่ะ ให้ความเข้าใจและก็อธิบายวิธีการต่างๆ ในเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมให้พวกเราได้รับทราบกันนะคะ และในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณหมอก็ได้นั่งอยู่ข้างๆดิฉันนี่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตกล่าวต้อนรับคุณหมอนายแพทย์ธนาธุระเจนนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
ครับ
อย่างที่ดิฉันได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่เนาะตอนเปิดรายการนะคะว่าเข่าของคนเราเนี่ยทำงานหนักมาก ทั้งในเรื่องของการรับน้ำหนัก การเคลื่อนไหวในร่างกายอะค่ะ ทีนี้ส่งผลให้เกิดอาการปวดตามมา แต่ทีเนี้ยคนไข้หลายๆ
ครับ
คนผ่านการรักษามามากมายหลายวิธี ทั้งในเรื่องทานยาก็แล้วนะคะ และทีนี้อยากจะถามคุณหมอค่ะว่าถ้าทานยาแล้วก็ยังไม่หายนะคะ หรือว่าทานยาไม่ได้เนี่ยจะมีวิธีการรักษาอย่างอื่นอย่างไรต่อไปอีกไหมคะ
ครับ เราก็ต้องถามตัวเองนะฮะสามคำถาม
ค่ะ
อันแรกเนี่ยเราลดน้ำหนักและบริหารกล้ามเนื้อหรือยัง
อืม
นะครับ อันที่สองเนี่ยอาการปวดเนี่ยมาจากไหน
ค่ะ
จากเข่าหรือไม่ใช่เข่า
อือฮึ
จะได้รักษาถูกนะครับ
อ่า
อันที่สามเนี่ยถ้ามาจากเข่าจริงเนี่ยผมคิดว่าเรามีความจำเป็นครับต้องรักษาเพราะว่าทิ้งไว้เนี่ยเออมันจะมีปัญหาเรื่องการเดินเยอะในอนาคตครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ ในเมื่อทานยาก็ไม่หายนะคะ แล้วถ้าในเรื่องของการฉีดล่ะคะ เมื่อฉีดยาไม่ได้หรือฉีดยาแล้วก็ยังไม่หายเนี่ย มีวิธีการรักษาอย่างอื่นมาอีกไหมคะ
ครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าทานยาไม่หายแสดงว่าอักเสบเยอะใช่ไหมครับเราก็ฉีดยาก่อน
อ่าค่ะ ค่ะ
คราวนี้รู้ได้ไงว่าฉีดยาหายหรือฉีดยาไม่หายนะครับ
ค่ะ
ถ้าเอ็กซเรย์ดูเนี่ยเห็นกระดูกอ่อนอยู่ฉีดยาก็มักจะหายนะครับ
อืม
ถ้าเอ็กซเรย์ไม่มีกระดูกอ่อนเลย
ค่ะ
ฉีดยาก็มักจะไม่หายนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าไม่หายแล้วไม่รักษาได้ไหม
อืม
ข้อแรกเราก็ต้องทนกับอาการปวดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ บางคนก็ทนได้
อ๋อค่ะ
แต่ปัญหาก็คือยิ่งเดินเนี่ยยิ่งทรงตัวไม่ดี
ค่ะ
ทรงตัวไม่ดีก็ล้มล้มเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องกระดูก หักตามมานะครับผมคิดว่าเรามีความจำเป็นครับต้องรักษานะครับ
ค่ะ
ไม่งั้นทนกินยาไปเนี่ยอาจจะมีความ ไม่สบายที่ท้อง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่สบายที่หัวใจแทนครับ
อ๋อฮะค่ะอันนี้คืออาการที่จะตามมาใช่ไหมคะทั้งฉีดและทานยาเมื่อไม่หายแล้วเนี่ยที่ได้ทราบมาก็คือในปัจจุบันนี้ค่ะเรามีวิธีการโดยการรักษาโดยการผ่าตัด
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ข้อเข่าเทียมขึ้นมาค่ะซึ่งก็แน่นอนแหละค่ะว่าการผ่าตัดข้อเข่าเทียมเนี่ยเป็นการรักษาที่เป็นมาตรฐานโดยทั่วไปอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ปัญหาที่จะตามมานั่นก็คืออาจจะทำให้เราเกิดความเจ็บปวด
ครับ
ต้องเสียเลือดในการผ่าตัดนะคะหลังจากผ่าตัดแล้วก็ทำให้เดินได้ช้านะคะต้องใช้ไม้เท้าเป็นระยะเวลานานๆนะคะแต่ทีเนี้ยได้ทราบมาว่าคุณหมอเนี่ยเป็นผู้พัฒนานะคะการรักษาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยที่เรียกว่าการรักษาผ่าตัดข้อเข่าเทียมแบบธรรมชาติเนี่ยอยากจะเรียนถามคุณหมอจังเลยว่ามันคืออะไรอะคะ
ครับก็ เราเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตคน
ค่ะ
ให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหนึ่งในความพยายามนั้นก็คือว่า
อ่าค่ะ
ข้อเข่าเทียมเนี่ยมีหลายรูปแบบของการรักษานะครับแต่ว่าแบบที่ผมเรียนให้ทราบครับคนเรามาผ่าตัดเพราะอยากหายไม่ไม่ใช่เพราะอยากผ่าตัดนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากได้ก็คือเจ็บน้อยๆ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ อืม
นะครับเดินไวๆ
ค่ะใช่
อยู่โรงพยาบาลไม่นานนักแต่ต้องการใช้นานๆไม่ได้ใช้แป๊บเดียว
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราพัฒนาเทคนิคอันนี้ขึ้นมาเนี่ยในทางภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียก เอ็ม เอ็น ดี
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้สื่อความหมายภาษาไทยเท่าไหร่
ค่ะ
คนไข้ของผมเนี่ยก็เลยเสนอตั้งชื่อว่าอาจารย์ตั้งชื่อว่าเป็นการผ่าตัด ข้อเข่าเทียมแบบธรรมชาติละกันก็เลยเป็น
อ๋อค่ะ
ชื่อซึ่งอธิบายให้คนไข้ฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ที่มาของชื่อเนี่ยมาตั้งอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่าการผ่าตัดก็คือผ่าและตัดถูกไหมฮะก็ต้องเจ็บถูกไหมฮะ
อ่าค่ะใช่ ค่ะ
แต่ถ้าเราผ่าแล้วเราไม่ได้ตัดกล้ามเนื้ออาการเจ็บก็จะน้อยลงนะครับเหมือนอ่านหนังสือเนี่ยเราไม่ฉีกทีละหน้ามาอ่านเราพลิกไปพลิกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นข้อแรกที่เป็นลักษณะเด่นของการรักษาแบบนี้ครับ
ค่ะค่ะ
อันที่สองก็คือว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าเลือดลมดีเนี่ยร่างกายก็ดี
อือหือ
ฉะนั้นถ้าไม่เสียเลือด ก็หายเร็วนะครับเทคนิคอันนี้เนี่ยก็เป็นการที่
ค่ะ
ผ่าเนี่ยโดยไม่ต้องเจาะโพรงกระดูก
อ่า
เราก็จะ ประหยัดเลือดไปนะครับคราวนี้ประหยัดก็ประมาณสักสองร้อยห้าสิบซีซี
ค่ะ ค่ะ
คำถามก็คือขนาดไหนเนี่ยนะครับถ้าเราดูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยครึ่งขวดนี่เลย
อ่าค่ะ ค่ะ
นะฮะเห็นไหมครับเราก็ประหยัดพวกนี้ได้นะครับพอประหยัดได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งอันที่สามก็คือ ถ้าคิดว่าเราประหยัดได้เนี่ย มันแม่นยำไหมมันปลอดภัยไหม
อืมอืมค่ะ
นะฮะด้วยด้วยสายตามนุษย์เนี่ย อาจจะไม่เพียงพอเราก็มีเอ็กซเรย์พิเศษนะฮะเพื่อเช็คเลยว่า
ค่ะ อืม
ตำแหน่งเนี่ยวางถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องเปิดแผลใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งด้วยเทคนิคเหล่านี้เองเนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพการรักษาพวกนี้
ค่ะ
ดีขึ้นมากนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ตามที่คนไข้อยากได้นะครับก็คือ ปวดน้อยๆนะครับเดินไวๆนอนโรงพยาบาลไม่นานนักแต่ก็ใช้ข้อเทียมได้นานๆครับครับ
อืมฮึ ค่ะ ค่ะใช่ใช่ ค่ะค่ะค่ะแล้วก็สรุปได้ว่าถ้าเรารักษาโดยการผ่าตัดข้อเข่าเทียมแบบธรรมชาติแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะแน่นอนแหละว่าคุณจะได้รับความปลอดภัยที่สูงอะนะคะแล้วก็เสียเลือดน้อยนะคะแล้วก็อีกรวมทั้งถึงว่าระยะเวลาในการรักษาเนี่ยก็ไม่นานหายเร็วเดินได้เร็วอีกด้วยนะคะแล้วอยากจะทราบจังเลยค่ะคุณหมอคะว่าคุณหมอได้พัฒนาเทคนิคนี้ค่ะมานานหรือยังแล้วรวมถึงว่าเอ่อได้ผลอย่างไรบ้างไหมคะ
ครับ ครับก็เราพัฒนาเทคนิคนี้เป็นเวลาประมาณสองปีแล้วนะครับ
สองปีแล้วค่ะ
ในปัจจุบันนี้เราผ่าตัดไปร้อยกว่ารายแล้วซึ่งได้ผลดีนะครับคนไข้ก็
อ๋อค่ะ ค่ะ
มีความประทับใจแล้วก็ได้ตามความคาดหวังที่ที่อยากได้ครับครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแล้วประโยชน์ที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยคืออะไรคะคุณหมอคะ
ครับ ประโยชน์ที่ว่านี้ก็แบบที่ผมบอกฮะอันที่หนึ่งเนี่ยเราเสียเลือดน้อยนะครับเมื่อเสียเลือดน้อยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อ การใช้ยาใช้อะไรเนี่ยก็ไม่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ยาที่เยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าใช้ยาน้อยภาวะแทรกซ้อนก็น้อย
ค่ะ อืมฮึ
นะครับพอน้อยเสร็จ เอ่อการหายก็จะเร็วพอการหายเร็วเนี่ยการทำกายภาพ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องเสียเวลามากนักนะครับสามารถทำแบบเราเรียกว่าโฮมโปรแกรม
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆไม่ต้องไปไปมาๆบ่อยนะครับอันนึงโดยใช้หลักการที่ว่าที่เราพูดถึงครับคือหนึ่งวันเนี่ยต้องลุกเดิน
อ๋อ อืมค่ะ
ต้องลุกยืน
ค่ะ
สามวันเนี่ยต้องอยากกลับบ้าน
อ๋อโหค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นมาตรฐานของความรู้สึกที่เราอยากส่งต่อไปให้คนไข้เราครับ
ค่ะ ค่ะอ่าแน่แล้วว่าเมื่อมีประโยชน์แล้วนะคะทีนี้อยากจะทราบจังเลยค่ะเมื่อประโยชน์ได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดความประหยัดอะไรตามมาด้วยไหมคะ
ครับ ครับแบบที่ผมเรียนให้ทราบนะครับคนเราถ้าเลือดลมดีนะครับทุกอย่างก็ดีไปหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการให้ยาเนี่ยก็มักจะไม่มีปัญหาถ้าเราไม่เสียเลือดเยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
การหายของกล้ามเนื้อทุกอย่างเราไม่ได้ตัดก็จะเร็ว
อา
พอเร็วเนี่ยเราก็ ไม่ไม่ต้องเสียเวลาทำกายภาพนาน
ค่ะ
พอไม่นานทุกคนก็ยังอยากกลับบ้านเพราะว่า
อืมใช่ค่ะ
สาเหตุอย่างเดียวที่ทำผ่าตัดแล้วอยากอยู่นานๆเพราะว่าคนไข้ต้องการชัวร์
ค่ะอืมให้แน่ใจก่อนค่ะค่ะ
ว่าว่าไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าคนไข้สบายใจหายดีแล้วเนี่ย
อา
ผมคิดว่าทุกคนก็คงอยากกลับบ้านเพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นที่ที่มีความสุขที่สุดของเราครับ
ค่ะใช่ ถูกต้องค่ะค่ะใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะการเตรียมตัวที่ก่อนที่จะได้รับการผ่าตัดนะคะคุณหมอคะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างไหมคะ
ครับ ครับผมว่าสำหรับที่นี่เนี่ยเรามีทีมพยาบาลที่น่ารักนะครับแล้วก็ดีอธิบายให้ฟังทุกอย่าง
ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยมีอันหนึ่งที่ผมอยากเน้นก็คือเรื่องการหยุด ยาละลายลิ่มเลือดนะครับเจ็ดวันนะครับที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าคุณพยาบาลที่น่ารักที่นี่จะอธิบายทุกอย่างให้ฟังนะครับก็สบายใจได้มีคนดูแลอย่างดีสำหรับการเตรียมตัว
ค่ะ ค่ะก็แน่นอนว่าเรามีทั้งแพทย์นะคะทีมแพทย์และพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญนะคะที่สามารถที่จะให้คำแนะนำให้การดูแลกับผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีนะคะและหลังจากนั้นค่ะคุณหมอคะการเตรียมตัวหลังการผ่าตัดล่ะคะควรจะทำอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับก็แบบที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเราใช้หลักการก็คือหนึ่งวันนี้ต้องยืนละสามวันอยากกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเออถ้าถ้าเราเห็นคนไข้เนี่ยจากภาพเนี่ยนะครับ วันแรกเนี่ยเราก็ตื่นมาเนี่ยนะครับ สายที่ติดตามตัวก็จะไม่มีละ
อืมค่ะ
นะครับก็จะห้อยขาข้างเตียงได้ละนะครับแล้วก็เย็นๆเนี่ยต้องลุกยืนละถ้าไม่เวียนหัววันรุ่งขึ้นก็จะหัดเดินละวันที่สองนะฮะวันที่สามที่สี่ก็อาจจะหัดขึ้นบันไดละแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้าน
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเมื่อกลับบ้านไปแล้วเนี่ยคุณหมออยากจะทราบจังเลยค่ะว่าเราจะต้องใช้ไม้เท้าหมายถึงว่าคนไข้ที่หลังจากได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าแล้วเนี่ยนะคะจะต้องใช้ไม้เท้าในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยไปนานไหมคะ
ครับเวลากลับบ้านเนี่ยเออคนไข้ถามสามอย่าง อันที่หนึ่งทำแผลยังไง อันที่สองเดินยังไงอันที่สามมีอะไรตามหมอได้ที่ไหนนะครับเอาเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องทำแผล
ค่ะ ค่ะ
เรามีประสบการณ์ที่เราเคยเห็นสมัยเด็กๆใช่ไหมครับต้องมีเซตทำแผล มีแอลกอฮอล์มีอะไรเนี่ยห่อกันเป็นถุงๆนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะ
สมัยใหม่เนี่ยเนื่องจากการทำผ่าตัดพวกนี้เอ่อเราเสียเลือดน้อยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
การทำแผลเนี่ยเราก็ใช้แอลกอฮอล์แผ่นเดียวเช็ด
อืมแค่นี้เองค่ะ
แล้วก็อันนี้ปะนะฮะแล้วอาบน้ำ
ได้เลย
ก็จะสะดวกมาก
อืมค่ะ
ไม่งั้นลองลองคิดดูนะครับ ขับรถจากบ้านมาทำแผลเนี่ยผมว่าโอ้โห
อ่าใช่เสียเวลามากค่ะ
เสียเวลา นะครับข้อแรกข้อที่สองเนี่ยการเดินเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราก็ให้ใช้
ค่ะ
walker หลายอาทิตย์นะครับปัจจุบันเนี่ยในเทคนิคอันนี้เนี่ย
ค่ะ
เราใช้ใช้ walker แค่สองอาทิตย์นะครับแล้วก็ใช้ไม้เท้าผมว่าสี่หกอาทิตย์ก็คงจะปล่อยได้นะครับและอันที่สามก็คือตามหมอยังไงนะครับแบบที่ผมบอกฮะบอกว่าที่นี่เนี่ยผมคิดว่าเรามีทีมพยาบาลที่ดี
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนั้นถ้าสมมุติเราสงสัยว่าเอ๊ะ เราตัวลุมๆไหม
ค่ะ
แผลมันบวมไหม
ค่ะ
เจ็บจี๊ดจี๊ดนี่เป็นอะไรไหมหรืออะไรต่างๆนานานี่นะครับก็สามารถติดต่อพยาบาลที่นี่ได้นะครับผมว่าแล้วเขาก็ติดต่อผมได้ผมคิดว่าเหมือนกับโรงพยาบาลที่ใกล้ตัวใกล้ใจครับนะครับคนไข้ก็
ค่ะ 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 อืม อืม
โดยส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่ว่าโดยความรู้สึกแล้วเนี่ยเราไม่ได้ยืมความกันเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
งั้นการหายเนี่ยมันก็จะหายพร้อมกันทั้งจิตใจและร่างกายครับ
ค่ะนั่นก็คือว่าหลังได้รับการผ่าตัดไปแล้วถ้าเกิดว่ามีอาการอะไรที่เกิดขึ้นนิดหน่อยอาจจะไม่สบายใจนะคะอย่างที่คุณหมอบอกว่าอาจจะมีตัวรุมๆนะคะหรืออาการอะไรเกิดขึ้นมาบ้างก็สามารถที่จะกลับมาหรือโทรมาขอรับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะค่ะคุณผู้ชมคะด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ทันสมัยในปัจจุบันนี้นะคะทำให้การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเนี่ยช่วยลดอาการเจ็บปวดนะคะของการผ่าแล้วก็ที่สำคัญคือคนไข้สามารถฟื้นตัวกลับมาเดินได้เร็วอีกด้วยนะคะและดิฉันเชื่อว่าวันนี้ค่ะหลังจากที่คุณผู้ชมได้รับชมรายการของเราไปแล้วนะคะและได้รับทราบเรื่องราวต่างๆค่ะจากนายแพทย์ธนาของเราไปแล้วนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดยังมีข้อข้องใจนะคะและต้องการที่จะรับทราบข้อมูลค่ะต่างๆมากกว่านี้นะคะท่านสามารถที่จะโทรมาสอบถามข้อมูลนะคะและตลอดจนถึงสามารถทำการนัดนะคะเพื่อขอค่ะรับคำปรึกษาและก็ตรวจกับคุณหมอธนานะคะท่านก็สามารถโทรมาได้ค่ะที่แผนกศัลยกรรมผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนของเรานะคะและในวันนี้ค่ะทางรายการก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณหมอธนาธุระเจนเป็นอย่างสูงค่ะที่คุณหมอมาให้ความรู้และก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆกับพวกเรานะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับครับครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ ดิฉันและคุณหมอก็ขออนุญาตจากลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ กับเรื่องราวสาระดีๆนะคะ จากทางโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนในครั้งต่อไปนะคะสำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ